นี่เลยค่ะ เครื่องดื่ม อะไรวะ วันนี้กินอันนี้ดีไหมอะ ดีท็อกล้างท่อเนี่ย อยากป้าน
หลังจากปั่นเสร็จนะคะ ถ่ายงานอะไรเสร็จนะคะ มาที่ร้าน Bike Station ค่ะ มากับคุณนิวคมคมนะคะ ก็จะมาดูของรางวัลให้กับน้องตาล ดูหมวกคาสดีไหม หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะซ่อมจักรยานค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาเซตละ
แต่
1,800 บาท น่าจะพกง่ายเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะขายเฟรม Pinarello Dogma นะคะ มี Look อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็รับ service จักรยาน อันนี้เป็นเครื่อง fitting นะคะ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ เดี๋ยวไปเจอน้องตาลกัน นี่เจอน้องตาลกับพี่แล้วหลังจากแข่งสนามชิงแชมป์ประเทศไทยที่กาญจนบุรีเสร็จนะคะ
ป๊อป
ได้ที่1 ทางผ่านกรุงเทพก่อนจะกลับพะเยาน้องก็แวะมาทานข้าวกับโซน2ครับนะคะ
ด้วย
คมคม วันนี้ก็นี่ทานส้มตำและข้าวผัด อิ่มหนำสำราญกันแล้วนะคะต่อ
ไปกัน นิวซื้อของขวัญให้น้องตาลค่ะ เป็นปั๊มลมไฟฟ้า เนื่องในโอกาสชนะเลิศอันดับ1ชิงแชมป์ประเทศไทย โอนหรือยัง
และเดินมาจากร้าน Bike Station นะคะ มาที่ร้านเชอร์บาร์คาเฟ่ค่ะ
ร้านกาแฟกันต่อค่ะเชอร์บาคาเฟ่
รถโล่ง ผมเคยขับออกจากลาดกระบังตี 3 30
ด้านในนะคะก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบว่าเป็นไม้ๆนะคะ แล้วก็โล่งโปร่งสบายค่ะ เราก็นั่งดื่มกาแฟกันที่นี่นะ ดื่มกาแฟเสร็จเดินกลับไปที่รถค่ะ โบกมือลาน้องตาลให้กลับพะเยานะคะ
บ๊ายบาย
อย่างปลอดภัยกลับมาที่คมคมสเปซค่ะ เจอใครก็ไม่รู้นะคะ ด้านในนะคะมีโปสเตอร์ค่ะ ทีมคมคมพวกเราทุกคนอยู่ในนี้
เรานั้นอยู่ตรงนี้
นี่นะคะ full team ก็คือคนเยอะมาก
นี่นะคะ มีดคมคม เลือกสักอัน ใครที่กำลังมองหาเครื่องครัวต้องมีดคมคมเท่านั้น จะปลอกอะไร มีหมด ที่เสียบมีดนี้ ตอนนี้คุณนิวพามาสนามลู่ปั่นเจริญสุขมงคลจิตอีกแล้วค่ะ มาที่ร้านอาจาอินะ มานั่งรอเวลาเพื่อที่จะได้ดินเนอร์กับ daddy วิลลี่
สั่งเครื่องดื่มในอาซาอิมาทานนะคะ
ทำถูกแล้ว ชีวิตเราใช้ซะ เมื่อเช้าที่กิน ตัวสมุนไพรล้างท่อใน Golden Place ไป คือตอนนี้คือแบบอูครั้งที่3แล้วอะคือปวดแบบว่ามันจะพุ่งออกมาเลยอะ
เข้าห้องน้ำปลดทุกข์กันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางต่อ
บ๊ายบายพี่อินหน่อยแล้ว <laughs> แรงด้วยแรงด้วย เรากำลังจะไปกันต่ออีกแล้วค่ะ โอ้ นั่งเป็นคุณนายเลย นี่จักรยานเยอะ
Daddy มาแล้ว Daddy สวัสดีค่ะ เซิร์นค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พา Daddy นะคะ คุณพ่ออเล็กซ์ค่ะมาร้านออเดนเต้นะคะ ที่ลาดกระบังร้านนี้ดูดีมากๆ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ พอคุณพ่ออเล็กซ์มาจากฝรั่งเศส ก็เดี๋ยวลองสั่งแล้วมาทานกันดูค่ะ อาจจะแปลกใจบอกว่าคุณพ่อมาจากฝรั่งเศสทำไมพูดภาษาลาวว่าวลาวเก่งจัง คุณพ่อเปิดร้านอาหารฝรั่งเศสที่ลาวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลาวค่ะ เวียงจันทน์มาร้านอาหารอิตาเลียน Daddy ก็ยังจะสั่งสลัดนะคะ
เร็วด้วยอ่ะ
รักสุขภาพมาก
นี่จริงๆแล้วเนี่ย ว่าที่
ว่าที่เหรอ
waiting list อันดับหนึ่ง
<laughs> Waiting list
Daddy หนูเข้าตาไหมคะ
โอ้โห ดูดิ เด็กมันเต้นแรงอ่ะ มันไม่มีอย่างนี้แล้วเดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
อเล็กจะไม่มีแฟนที่ใส่อย่างนี้แน่นอน
หนู หนูพอมีสิทธิ์ไหมคะ lobster soup
ให้ daddy ดูว่าเข้ารอบไหม
เออ เรื่องเข้ารอบหน่อยเข้ารอบอยู่แล้ว
นี่ ไอ้นี่มันทำคะแนนไว้นาน
ใช่
ดูดีมากเลย
พิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมากทุกคนอร่อยแบบหอมอร่อย รสชาติดี ทุกอย่างดีซุป lobster อร่อยสปาเกตตี้ lobster angel hair อันนี้เป็นปลา snowfish ก็ทำได้อร่อยมากๆ
Fish
กลับมากันที่คมคมสเปซนะคะ มาปรับรถจักรยานให้พายกัน หลังจากที่เขาปั่นมาแล้ว
อืม
4 ครั้งนะคะ ด้วยรถคันนี้ค่ะ Cervelo S3 นะคะ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเล็กไปนะคะ ก็เลยมาปรับเบาะขยับให้มันไกลกว่าเดิมนะคะ แต่คุณนิวบอกว่าคันนี้น่าจะดีกว่าเป็นไซส์ 56 นะคะ คันใหญ่กว่านะคะ เราก็เลยจัดการเช็ดรถให้ผู้ชายหน่อยนะคะ เพราะของตัวเองไม่ค่อยทำแต่ถ้าเป็นของผู้ชายทำให้ก่อนเลยมาคันนี้นะคะ
พอเปลี่ยน
ก็จะดำถูกใจเขาแหละมินว่า ก็ใส่บันไดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปรับเบาะขยับหลักอานนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ปรับกันไปเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นมาปั่นนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้เพราะเขามีอาการเจ็บก้นนะคะ ก็ลองปรับกันไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะรู้สึกสนุกกับการปั่นเพิ่มมากขึ้นถ้าไม่เจ็บนะคะ ก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไปลองกันครั้งหน้า เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวมารอติดตามชมนะ วันนี้ก็เปลี่ยนเบาะไปเลยนะคะ เจ็บก้นก็ต้องหาวิธีแก้นะคะ นี่คันนี้จากสีขาวมาเป็นสีดำค่ะ ฝากติดตามชมครั้งหน้า